สวัสดีครับ วันนี้นะมาพบกับการรีวิวสนามนะ ซึ่งสนามเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วครับ ช่วงทำ YouTube ช่วงแรก ๆ เลยนะ สนามห้วยไร่อีหลีน่าทางเพจ PES TPL Editor เขาทำแจกไว้นะ แต่วันนี้ครับ มาเป็นสนามเวอร์ชั่นปูหญ้าเสร็จนะ โอ้โห ดูครับเขียวชอุ่มเลยนะ นี่ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีวิธีการสอนทำมาท้ายคลิปนะ เพื่อนๆสามารถไปทำตามกันได้เลยครับ ถ้าอยากเล่นสนามหญ้าเขียวๆแบบนี้ ซึ่งสนามแห่งเนี้ยทางเพจ PES TPL Editor นะครับเขาให้โหลดฟรีนะ สามารถเข้าไปโหลดกันได้เลยครับ ในส่วนของวิธีเปลี่ยนหญ้าครับ ผมอาจจะสอนทำนะในช่วงท้ายคลิปแหละครับ แต่ตอนนี้ผมจะมารีวิวให้ชมกันก่อนเนาะโอเคครับ โอ้โหดูนะ เวอร์ชั่นหญ้าเขียวเนาะของสนามพี่ก้องห้วยไร่ครับ โอเค มาก่อนอื่นเลยนะ ก่อนจะพาไปรีวิว เดี๋ยวผมจะให้พี่ก้องนะ ยิงในสนามของตัวเองสักหน่อยดีกว่าครับ โอเค วันนี้เจอกับอุทัยนะสำหรับราชประชาโอ้โหพี่ก้องห้วยไร่ครับ วันนี้มีงบนะ ปูหญ้าแล้วครับ มาดักลาดให้ช่องนี้สวยๆ ยิง โอ้โหหลุดครับ โอ้โหหลุดไปดื้อๆเลยนะ เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันดีกว่านะ ดูครับพอมันเป็นหญ้าสีเขียวขึ้นมาแล้วอ่ะมันก็ ทำให้แบบ เจริญหูเจริญตาเนาะโอ้โห ก็เล่นสนุกนะ เล่นสนุกขึ้นนะ ถ้าใครเล่นไทยลีกแล้วอยากมีสนามแบบงานแบบให้ดูเหมือนแบบประเทศไทยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ให้อารมณ์อีกอารมณ์นึงอะเนาะ โอ้โหนี่นะ ก่อนจะรีวิวสนามครับ ก็พี่ก้องมายิงในสนามตัวเองสักหน่อยนะ เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันหน่อยครับ พี่ก้องจังหวะนี้รอดักแล้วดักได้นะ แล้วก็ได้ล่อเป้าเลยล่ะครับ แล้วก็ซัดด้วยขวาเข้าไปครับ โอ้โหแล้วโดนเสียบตามน้ำมาด้วยนะ นี่ท่าดีใจนะมาเซลฟี่กับเพื่อนกันหน่อย โอ้โหโดนบังด้วยนะ โอเค หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวแบบฉบับเต็มๆแล้วนะ โอเคครับ มาเดี๋ยวผมจะพามารีวิวกันครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวตอน ทีเดียวเลยเนาะตอนนั้นมีผู้ชมเนี่ยแหละครับ ก็หลักๆก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเนาะก็แค่เปลี่ยนพื้นสนามอย่างเดียวแหละเนาะแต่ว่าในการเปลี่ยนสีพื้นสนามของเขาอ่ะมันก็ทำให้แบบ ในส่วนตัวผมว่ามันน่าเล่นขึ้นมากเลยนะ เพื่อนๆก็สามารถไปโหลดกันได้เลยนะครับ ก่อนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านนอกนะ มุมไกลๆของสนามนะ โอ้โหดูครับ สวยไหมครับ สุดยอดนะ detail เขาเก็บมาสุดยอดอยู่แล้วครับ งานดีอยู่แล้วนะสำหรับเพจ PES TPL Editor นะ ก็ไปอุดหนุนกันได้ล่ะครับมีหลายสนามงานไทยลีกนี่โหจะครบแล้วนะสำหรับมาสเตอร์ลีกของผมนี่สนามไทยลีกของผมจะครบแล้วนะครับซึ่งผมก็ซื้อทุกสนามนะผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับผมซื้ออุดหนุนคนทำทั้งหมดเลยนะนี่แหละครับโอ้โหดูบริเวณด้านบนนะ สุดยอดนะโอ้โหทำมาได้สุดยอดมากเป็นสนามห้วยไร่อีหลีน่า Version ปูหญ้าแล้วนะโอ้โห หลังจากพี่ก้องก็ให้ได้เล่นเท้าเปล่ากันมา นานล่ะครับ มีงบปรับปรุงแล้วนะ <laughs> โอเคครับสำหรับ EP รีวิวสนามห้วยไร่อีหลีน่าของพี่ก้องห้วยไร่ทางเพจ PES TPL Editor ล่ะครับก็จะประมาณนี้นะหลักๆก็จะมาให้ดู สีพื้นหญ้าแล้วเนาะ หลังจากเปลี่ยนจากสีน้ำตาลสีดินเนาะเป็นสีหญ้าล่ะครับก็เดี๋ยวผมท้ายคลิปล่ะครับ ผมจะสอนนะ แบบละเอียดเลยเนาะจะสอนวิธีการเปลี่ยนสีหญ้าล่ะครับก็ฝากเพื่อนๆดูจนจบนะจะอยู่ท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวผมก็จะสอนล่ะครับมาครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนนะสำหรับการเปลี่ยนสีหญ้า ของสนามห้วยไร่อีหลีน่านะที่ทางเพจ Best TPL Editor เขาได้บอกไว้ครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูเลยนะเพื่อนๆสามารถทำตามกันได้เลยนะครับผม ซึ่งก่อนแรกเลยครับเราเข้าไปที่ไดซีเนาะที่เราเก็บสนามนี้ไว้เนาะโอเคเข้าไปเลยครับส่วนของผมผมจะเก็บในไฟล์โปรแกรม แล้วก็จะอยู่ใน Steam แล้วก็ Steam App นะสำหรับของผมนะ แล้วก็เข้าไปที่ Common นี่ครับ PES 2021 Content แล้วก็หาที่ Stadium Server นะ แล้วก็สำหรับเพจของ China นะครับ Let's Go Pad ก็จะอยู่ใน Assets แล้วก็ไทยครับนี่นะอีหลีน่า Stadium ก็จะอยู่ตรงนี้ครับซึ่งเราก็เข้าไปเลย นี่ครับวิธีนะก็เข้าไปที่ Add on ครับ เขาบอกว่าย้ายโฟลเดอร์ Line กับ p i s l i n a นะคือนี่ครับ Line แล้วก็ p i s l i n a ครับ2อันเนี้ยย้ายออกมานะไปไว้ที่อื่น โอเคเขาบอกว่าถ้าจะเปลี่ยนเป็นสนามหญ้าสีเขียวย้ายออกมาไว้ที่อื่นซึ่งผมจะสร้างเป็นโฟลเดอร์ใหม่ไว้ก่อนนะ โอเคเป็นโฟลเดอร์เลยโฟลเดอร์ใหม่เป็นอะไรดีอะ E E E แล้วกันโอเคครับมาอยู่ตรงนี้ โอเคครับผมจะย้ายพิสลีน่าไปก่อนนะ โอเคตัดไปเลยแล้วกัน มานี่ครับ แล้วก็ลายเนาะ ตัดไปเลย ฝากไว้ก่อนโอเคครับหลังจากเราย้ายมาอยู่ในไฟล์นี้แล้วนะเนี่ยมันก็เหลือประมาณนี้เนาะโอเคครับนี่คือวิธีเปลี่ยนสีสนามนะเขาบอกว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนให้มันเป็นสีหญ้าแห้งๆสีน้ำตาลสีดินเหมือนเดิมก็เนี่ยแหละครับนำ2ไฟล์เนี่ย ย้ายกลับคืนมาที่เดิมครับก็คือการเปลี่ยนสีสนามให้เป็นสีเดิมเป็นสีดินนะเนาะโอเคแต่ถ้าเราอยากได้สนามสีเขียวก็ทำตามวิธีที่ผมบอกไปข้างต้นเลยเนาะโอเคครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับวิธีเปลี่ยนหญ้าสนามครับโอเคสำหรับ EP รีวิวสนามห้วยไร่อีหลีน่าเวอร์ชั่นหญ้าสีเขียวก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง RUOZIL ด้วยนะครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆคลิปใหม่ๆของช่องครับสำหรับ EP นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ